เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับรถยนต์คันนี้ครับ Audi คิว สาม Sportback สี่สิบ TFSI Quattro S-Line Black Edition ชื่อยาวๆอย่างนี้ ขับแล้วเป็นอย่างไรติดตามมาชมครับ สนับสนุนโดย
สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์ โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมนั่งอยู่หลังพวงมาลัยของ รถยนต์ Audi คิว สาม Sportback สี่สิบ TFSI Quattro S-Line Black Edition ชื่อทางการค้าเขายาวทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าผมกำลังขับรถ Audi คิว สาม ที่เป็นรถแบบ เอส ยู วี ท้ายลาด เป็นเครื่องยนต์เบนซินขับเคลื่อนสี่ล้อในระบบ Quattro ในรุ่นที่มีการประดับตกแต่งเป็นพิเศษ ภาษาไทยๆเราเอาง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ ไปจำชื่อทางการค้า ชื่อ ในแคตตาล็อกเข้ามันยาวแล้วก็เดี๋ยวสับสนเปล่าๆนะครับ Audi คันที่ผมกำลังขับอยู่นี้เป็นรถ ประกอบสำเร็จรูปจากต่างประเทศนำเข้ามาแบบสำเร็จรูปทั้งคัน ที่เรียกกันว่าเป็นรถ ซี บี ยู เพราะฉะนั้นกลิ่นอายวัสดุต่างๆ ก็เป็นรถแบบ นอกหน่อยว่างั้นเถอะนะครับ เหตุผลที่ผมบอกว่า กลิ่นอายและวัสดุเป็นรถนอกนั้นเนี่ย เพราะว่าถ้าเป็นรถประกอบในประเทศไทย รสนิยมของผู้บริโภคผู้ใช้รถในแต่ละตลาดในแต่ละประเทศเนี่ยจะต่างกัน นะครับ เช่นวัสดุที่นำมาทำเป็นพวก แผงแดชบอร์ดนำมาทำเป็นพวกหน้าปัดอะไรพวกเนี้ย ถ้าเป็นแบบไทยๆเราก็ต้องนุ่มนวลหน่อย อาจจะเป็น หนังเทียมบุฟองน้ำอะไรทำนองนี้ แต่ถ้ากลิ่นอายแบบ หลายๆประเทศก็จะเป็นพลาสติกแข็งอัดขึ้นรูป นะครับ เพราะว่าสะดวกต่อการทำความสะอาด รสนิยมอย่างนี้ต่างกันนะครับ Audi คันนี้ก็เช่นกันครับ ภายในเป็นสีดำล้วนนะครับ แล้วก็วัสดุเป็นประเภทยางอัดสังเคราะห์ วัสดุประเภทนี้เนี่ย เวลาจอดตากแดดร้อนๆอบๆนานๆระวังนิดนึง นะครับ หาทางป้องกันแสงแดดเอาไว้หน่อย การออกแบบสวยครับ เป็นสันเป็นเหลี่ยม ดูดุดันทีเดียว มือจับบานประตูก็เป็นเหลี่ยมเป็นสันออกมานะครับ ทำความสะอาดง่ายเป็นสีดำป้องกันการสะท้อนของแสงแดด เบาะนั่ง เป็นหนังสีดำเดินตะเข็บด้วยด้ายสีเทาปรับด้วยไฟฟ้า พวงมาลัยเป็นแบบ D-shape ภาษาทางวงการรถยนต์เขาเรียก D-shape คือเหมือนตัว D คว่ำๆตะแคงตะแคง แต่ว่าสำหรับผมผมบอกเป็นพวงมาลัยแบบ ท้ายป้านคือด้านล่างปาดตรงวงกลมทิ้งไปนะครับ คือทำให้หนึ่ง เวลาคนตัวใหญ่ต้นขาใหญ่ๆ นั่งแล้วสาวพวงมาลัยมันไม่ติด สอง มันทำให้รู้ตำแหน่งรู้ center ของพวงมาลัยโดยไม่ต้องหันมาดูนะครับ เรื่องของสวิตช์ควบคุมกระจกหน้าต่างทั้งสี่บานด้วยไฟฟ้าก็อยู่ตรงที่เท้าแขนมาตรฐาน รวมทั้งสวิตช์ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ช่องแอร์ด้านหน้าสี่ช่อง แยกสองส่วนซ้ายขวา แล้วก็มีแอร์สำหรับด้านหลัง เบาะนั่งด้านหลังปรับเลื่อนเดินหน้าได้ นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ จุของบรรทุกของให้มากขึ้นได้นะครับ เรื่องของสวิตช์ไฟต่างๆ วางไว้ตำแหน่งที่ง่ายต่อการใช้งาน นะ แล้วก็ หน้าจอตรงนี้ก็เป็น แผงหน้าปัดมาตรวัดต่างๆ เป็นดิจิตอลนะครับ เป็นหน้าจอขนาดประมาณสักสิบนิ้ว บอกไว้ครบถ้วนครับรถสมัยนี้ มาตรวัดปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง มาตรวัดอุณหภูมิของน้ำในระบบหล่อเย็น มาตรวัดความเร็วนะฮะ ซึ่งนอกจากบอกเป็นแบบเข็มกวาดแล้วก็ยังมีตัวเลขขึ้นมา เรียกว่าบอกไว้สองอย่างเลย ถนัดอย่างไหนดูอย่างนั้นนะครับ มาตรวัดรอบการทำงานเครื่องยนต์ ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ เรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ระยะทางรวมต่างๆ รวมกันอยู่ในจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ววันนี้ ส่วนจอตรงกลาง จอเพื่อความบันเทิงจอสำหรับสั่งการด้วยระบบสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องของระบบขับเคลื่อนอะไรต่อมีอะไรเนี่ย เป็นจอขนาด แปดจุดแปด นิ้วนะครับ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกมากมายทีเดียวสำหรับ Audi คิว สาม ตัวนี้นะครับ Audi ตัวนี้นี่ เอ่อ อย่างที่บอกครับว่าเรื่องของเครื่องปรับอากาศ หรือว่า Air Condition นั้นแยกซ้ายขวา เพราะนั้นก็มีสวิตช์ปรับให้แยก การสตาร์ทก็มีปุ่มสตาร์ทถัดลงมาด้านล่างนะครับ เรามีช่องเก็บของเยอะแยะทีเดียวนะครับ วางของได้มากลึกแล้วก็ใช้งานได้ดี มีช่องสำหรับวางขวดน้ำแก้วน้ำ เบรกมือไฟฟ้า อย่างที่บอกครับว่าเป็นรถแบบ เอส ยู วี แต่ว่าคันนี้เนี่ยพอมีคำว่า Sportback ต่อท้ายมา ก็เป็น เอส ยู วี แบบเยอรมันเยอรมันต้องใช้คำอย่างนี้ โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบหรอกนะครับ เอส ยู วี แบบเยอรมันก็คือหลังๆ ท้ายจะลาดเป็นกึ่งๆคูเป้นิดหน่อยนะ คือเขาคงจะหวังเรื่อง Aerodynamic นะครับ เอาเป็นว่าเขาออกแบบมาอย่างนี้ก็แล้วกัน ข้อมูลทางเทคนิคนะครับ หรือว่า Fact Sheet ของ เอ่อ เจ้า Audi คิว สาม Sportback สี่สิบ TFSI คันนี้ เป็นรถแบบเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบแถวเรียง จ่ายเชื้อเพลิงในระบบฉีดตรง มีเทอร์โบชาร์เจอร์ทำงาน ช่วยอัดอากาศด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบแถวเรียงเป็นเบนซิน ความจุก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซีซี กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน สามพันเก้าร้อย จนถึง หกพัน รอบต่อนาที ลากกันได้ยาวเต็มๆนะครับ แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบไปจนถึง สามพันเก้าร้อยสี่สิบ รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์แบบ S-Tronic เดินหน้า เจ็ด จังหวะอัตราทด ไปขับเคลื่อนที่ล้อทั้ง สี่ ในแบบ Quattro อัตราเร่งจาก หยุดนิ่งอยู่กับที่จนถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่เขาเรียกกันว่า ศูนย์ถึงร้อย นั้นเนี่ย ใช้เวลา เจ็ดจุดแปด วินาที ความเร็วสูงสุดระบุไว้ว่าทำได้ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ Progressive Steering นะครับ ควบคุมความหนืดแปรผันได้อย่างลงตัวทีเดียว ขนาดยางก็เป็น สองห้าห้า ซีรีส์ สี่สิบ ขอบ ยี่สิบ นิ้ว ระบบเบรกเป็นดิสเบรก สี่ ล้อ ความจุถังน้ำมันก็ ห้าสิบแปด ลิตร รถคันนี้ยาวทั้งคัน สี่พันห้าร้อย มิลลิเมตร คือยาว สี่ เมตรครึ่งพอดี ส่วนความกว้างไม่รวมกระจกนะครับ อ่า อันนี้ต้องเน้นเพราะว่าปกติเวลาพูดถึงความกว้างของตัวรถเนี่ย เขาจะวัดกันจากสุดขอบกระจกมองข้าง ด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่ง แต่ว่าความกว้างของ Audi คันนี้ไม่รวมกระจกคือวัดเฉพาะตัวรถ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม มิลลิเมตร ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ความยาวของตัวรถผมบอกไปแล้วว่า สี่ เมตรครึ่งนะครับ ส่วนสูงนั้นเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความกว้างของล้อคู่หน้า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ มิลลิเมตร ล้อคู่หลัง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ก็ ถือว่าเป็น รถที่มีสัดส่วนตัวเลข ดูเหมือนกับไม่กว้างใหญ่เท่าไหร่ แต่มานั่งข้างในนี่ใหญ่ใช้ได้ทีเดียวครับ เป็นรถที่มี ขนาดใหญ่ใช้ได้ทีเดียว ผมกดปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ทำงานขึ้นมานะครับ แล้วก็ โยกคันเกียร์มาอยู่ที่ตำแหน่ง D ปล่อยให้มันเปลี่ยนอัตโนมัติ ปลดระบบเบรกมือไฟฟ้าลงไป นะครับ แล้วก็พารถเคลื่อนที่ออกมา รถอย่างนี้เนี่ยบอกได้เลยครับว่า กำลังเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้ากับแรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรเนี่ยสนองตอบได้ดีครับ บวกกับ เกียร์ที่เป็น S-Tronic ที่มีอัตราทดไหลลื่น มันพรวดพราดดี Quattro ขับเคลื่อนสี่ล้อนี่มันตะกลุยพร้อมกันปรื๊ดนี่มันออกมาปั๊บเลยครับ เรียกว่าหักพวงมาลัยไปทางไหนนี่ไปอย่างที่ตาเราสั่งเลยครับ มองตรงไหนมือขยับพวงมาลัยไปรถไปตรงนั้นพอดี เฉียบคมแม่นยำพวงมาลัยถือว่าคมมากทีเดียวครับ แน่นอนละครับ พอเป็นรถในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย ถ้าพวงมาลัยมันไม่เฉียบคมพอ มันมีระยะคลาดเคลื่อนอยู่สักหน่อยเนี่ย มันจะทำให้อารมณ์การขับเนี่ยเปลี่ยนไปทันทีครับ เพราะว่าล้อทั้งสี่มันตะกรุยพร้อมกัน รถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time แบบ all time เนี่ย พวงมาลัยต้องคมๆครับ แล้วน้ำหนักต้องพอดี เบาเกินไปมันก็ขาดความมั่นใจ หนักเกินไปมันก็หน่วงเวลากดคันเร่งแล้วล้อหน้ามันปึ๊ดออกไปเนี่ยนะเพราะน้ำหนักพวงมาลัยต้องทำให้ลงตัว แล้วก็มีความคมมีความแม่นยำของพวงมาลัย Audi คิว สาม คันนี้ถือว่าทำเรื่องของพวงมาลัยได้ดีทีเดียวครับ แล้วก็แน่นอนล่ะ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Quattro นั้นเนี่ย เขาสร้างชื่อให้ Audi มานาน Audi เองก็พูดง่ายๆ อาศัย Quattro นี่แหละครับ เป็นจุดขายเป็นจุดทำมาค้าขายทำมาหากินมาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเขามีการพัฒนามาแล้วก็ถือว่าอยู่ในจุดที่หาจุดบกพร่องยากครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้ แล้วก็คันนี้มีโหมดให้เลือกมากมายนะครับ ในเรื่องการขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นรถที่ขับได้สนุกครับ ครับ ในเมืองก็คล่องตัวครับ เพราะว่าดูจาก dimension ดูจากสัดส่วน ไม่ใหญ่มากมายนะ เวลาหาที่จอดมีระบบที่มาช่วยให้จอดรถได้ง่ายขึ้น มีระบบกล้องมีระบบต่างๆเข้ามาช่วย ขับเดินทางมั่นใจมากขึ้น โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นทางคดโค้งทางภูเขาขึ้นเขาลงเขาระบบช่วยเหลือต่างๆ แล้วก็ตัว Quattro นี่แหละครับ ที่ทำให้ขับง่าย ทำให้การเข้าโค้ง สามารถทำได้แบบที่เรียกว่าสั่งได้ เป็นรถขับสนุกครับสำหรับ Audi คิว สาม Sportback สี่สิบ ที เอฟ เอส ไอ Quattro S Line Black Edition คันนี้ครับ Audi คิว สาม เครื่องยนต์ สี่สิบ ที เอฟ เอส ไอ ตัวนี้ราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท เป็น Quattro ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ยังมีตัวที่เป็น คิว สาม สามจุดห้า ที เอฟ เอส ไอ S-Line ตัวนั้นราคา สองล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถูกกว่ากัน สามแสน ที่ผมเอามาขึ้นหัวอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับ อยากจะบอกว่า ถ้าเป็นเงินผมซื้อทั้งที Quattro เล่นกันเต็มๆ จ่ายเงินไปตั้งเกือบ สาม ล้านแล้วกับอีกแค่ สามแสน สิบเปอร์เซ็นต์ เล่นกันให้ครบเครื่องอย่างนี้ดีกว่า ขับสนุก ขับได้อารมณ์มาก Quattro เข้าโค้งเนียนๆหนึบๆ เอาอยู่ ขับอัตราเร่งถือว่าใช้ได้ครับ อาจจะไม่ปรุดปราดมากมายแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้ากับ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนั้นเหลือๆ บอกได้เลยว่าเหลือๆ แล้วพอกดแล้วสี่ล้อมันไปเนี่ยแม่ สะใจ Audi คิว สาม Sportback สี่สิบ ที เอฟ เอส ไอ Quattro คันนี้เนี่ย ถ้าให้ผมสรุปแบบง่ายๆเลยนะ คนที่ขับรถเอง ชอบขับรถ แล้วขับแบบได้อารมณ์ เหมาะครับ คนนั่งอาจจะไม่ค่อยชอบ คนที่ชอบฟังก์ชันนู่นนี่นั่นเสียงเพลงกระหึ่มอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าจุดที่ผมไม่ชอบจริงๆของรถ Audi คิว สาม คันนี้ อันนี้บอกกันตรงๆ คือเรื่องการเก็บเสียง ยังเก็บได้ไม่เนียนดีนัก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่ชอบฟังเพลงไม่อยากให้มีอะไรมารบกวนเนี่ย อาจจะไม่สบอารมณ์ แต่คนที่ขับรถอย่างที่บอกครับแม่ควอโทรมันอัดได้จริงๆ อีกอย่างหนึ่งจริงๆที่ผมโดยส่วนตัวไม่ค่อยชอบ ผมไม่ค่อยชอบรถ เอส ยู วี ของเยอรมันสมัยนี้ ไม่รู้เป็นอะไร วิศวกรผู้ออกแบบชอบทำท้ายลาดแบบคูเป้ ไปห่วงเรื่องของแอโรไดนามิกหรืออย่างไรผมไม่ทราบ แต่มันทำให้ขาดเอกลักษณ์ของความเป็น เอส ยู วี อ่ะ มันทำให้ด้านท้ายมันหวานไปหน่อย มันไม่ดุดัน อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แต่ว่าแน่นอนล่ะครับ โลกทั้งโลกมันมาเป็นอย่างนี้ มันก็ต้องคล้อยตามเขา โดยรวมผมถือว่า สามล้านบาทมีทอน กับการขับรถที่ได้อารมณ์แบบนี้ มั่นใจขนาดนี้ คนชอบขับรถแบบผม ชอบครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ